สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟ้าผ่าเลิกคบ ไม่ร่วมงานกันสิบปี เอ้ ชุติมา ต้อม รัชนีกร เพื่อนซี้ทะเลาะหนัก เจอปั่น อยากจับแยก ถ้าฉันไม่ดีไม่ต้องคบ ไม่ต้องคบด้วย สองเพื่อนซี้ในวันที่ร่วมงานกันยังไม่ได้ แต่ไม่มีใครรู้ นานสิบปี เอ้ ชุติมา ต้อม รัชนีกร เหตุทะเลาะหนัก เจอปั่น อยากจับแยก ก็จะเคลียร์ใจ กอดกันร้องไห้ สองนักแสดงรุ่นใหญ่ เอ้ ชุติมา พร้อมเพื่อนซี้ต้อม รัชนีกร เผยเหตุการณ์เลิกคบแบบฟ้าผ่า ทั้งที่สนิทกันมาก ในรายการ โต๊ะแชร์มหาชน คนไม่สนิท วันที่ ห้า พฤษภาคม หกหก โดยเอยอมรับตอนหนึ่งว่าเลิกคบกันไปเลย สิบ ปี รักกันมากนะ ฟ้าผ่าใส่เราเลย ไอ้นี่ไปฟังจากใครไม่รู้ ใครว่าอะไรต้อม เราจะถามก่อน เพราะเราเพื่อนซี้กัน มีอะไรให้เข้ามาคุยเจอตัว อยากคุยโทรศัพท์มันจะไม่รู้เรื่อง ที่ที่สุดคือบุ๋มกับต้อม มีปัญหานัดมาเคลียร์ที่บ้าน ตัวต่อตัวเลย ถ้าผิดขอโทษแล้วจะไม่ทำอีก แต่นี่โทรมา ต้อมของขึ้นไม่ฟังเลย ต้อมกล่าวว่าจำเรื่องไม่ได้แล้ว แต่ที่โกรธคือเราไม่เคยเมาส์ใครว่าใคร ได้ยินว่าเขาบอกว่าเราเมาส์คนโน้นคนนี้เมาส์เขาด้วย ต้อมบอกถ้าฉันไม่ดีไม่ต้องคบ ก็ไม่คบด้วย ด้านเอยอมรับว่าต้อมแรงมาก มีประโยคหนึ่งที่เราเสียใจร้องไห้เลย ต้อมไม่รู้ เราบอกต้อมฟังเราก่อน เราไม่เคยว่าต้อมเลย คนในวงการจะรู้เรานิสัยผู้ชาย เราไม่เคยเอาเพื่อนในวงการมาพูด เขาเสียงดังมาก ถ้าไม่เชื่อใจฉัน ก็เลิกคบฉันไปเลย ไม่มีพี่คนเดียวเราก็อยู่ได้ และวางหูไปเลย พยายามโทรไปก็ตัด และจากนั้นก็ร้องไห้ งง ถามเพื่อนว่าเราผิดอะไร คุณนายก็บล็อกฉันทุกทางเลย หลังจากนั้นเรางอนจริงๆ อะไรที่มีรัชนีกรออกด้วย เราก็ไม่ออก ละครมีด้วยกัน ก็ไม่เล่น ต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน ต้อมเผยอีกว่า สิบ ปีผ่านไปก็เสียใจ เวลาใครถามก็จะบอกว่าไม่ได้เจอ ไม่ว่างเจอกัน แต่ไม่ได้ว่าอะไรใส่กัน ขณะที่เอบอกเช่นกันว่า ต่างคนไม่รู้เรื่องชีวิตกันเลย ต่างไม่ส่องกัน จนเพื่อนๆในกลุ่ม พยายามจูน บุ๋ม ดา นัดให้เรามาหากัน ก็บอกไม่พร้อม จนวันหนึ่ง นัดโดยไม่บอกเรา เจอกันปุ๊บ มองหน้ากัน ความรักก็ยังมีให้กัน จนนัดเจอกันบ่อยๆ เพื่อนก็จับมือเราสองคน คุยกันสักที ฉันรำคาญ หลายรอบแล้ว ก็เคลียร์กันถามว่ากดเราเรื่องอะไร เขาก็ถามเรากดเรื่องอะไร อธิบายเคลียร์กันหมด เข้าใจกัน เราไม่ได้ว่าน้องเลย คือไปฟังคนอื่น อยากจับเราแยกออกจากกัน โดยต้อมยอมรับว่าต้อมน้ำตาแตก ส่วนเอบอกว่าร้องไห้หนักกันทั้งคู่ ร้องแล้วกอดกันขอโทษ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ